เต้นมากเลยครับผมคนเยอะมากเลย ผม
ครับผม
ตื่นเต้นที่สุดเลย
ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้ เยอะกว่าปีก่อน
ใช่ครับงานสงกรานต์ปีนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดการยิ่งใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะวันนี้เรามีหลาย ๆ เพลงมาฝากด้วยกันผ่านไปเป็นเพลงรุน
มีเวลาอีกแค่ สิบห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นจะซ้อมไม่ได้เลยนะครับ ก็คงจะเข้าสู่การจัดแถวเพื่อเตรียม รำพิธีเปิดเลยนะครับ ก็ถ้าแถวยังไม่พร้อมตอนนี้นะครับ ก็ก็ก็ไม่ได้ซ้อมนะครับ วันนี้เรียนไปยังผู้ประสานงานทุกอำเภอนะครับ เนื่องจากเวลาจ่อมาแล้วนะครับ สิบหกนาฬิกาตรงนะครับ เสียงจากเวทีนี้จะต้องยุติทุกรายการนะครับ ช่วงนี้ซ้อมรำกันได้นะครับ ไม่ต้องรอทั้งหมดนะครับ แต่ละอำเภอเข้ายืนประจำจุดของตัวเองเช็คความพร้อมได้เลยนะครับ ว่าตัวเองยืนอยู่ตรงไหนเนาะ เข้าประจำจุดของตัวเองได้เลยนะครับ
เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คทดสอบ เช็คเช็คเช็ค
เย็นทั่วหน้ามหาสงกรานต์ที่มุกดาหารครับเชิญครับหน้าเวทีได้เลยร่วมสนุกกับพวกเราไว้แล้วมิวสิก เชิญครับเชิญด้านหน้าได้เลย นะปาร์ตี้โฟมสนุกสนุกนะครับกับ น้ำเย็นๆนะในช่วงนี้นะครับขยับเข้ามาด้านหน้านะครับ อยู่กันไปยาวๆครับชั่วโมงรุ่นกับพวกเราไว้แล้วมิวสิกครับ อ่าเชิญด้านหน้าเวทีเลยหน้าเวทีเลย ระวังตรงนี้นี่นะครับระวังไฟดูดนะ
Everybody, we see the campsite Barbie um Costco.
ผมรักเมืองไทย
Hello, มุกดาหาร
อ่ะโย่โย่เออเออขยับเข้ามา
มา ขอเสียงคนมุกดาหารหน่อยเร็ว ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยละหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยแล้วก็ดูสวยดีผมไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจแล้ว very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสีชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสีชา
ฉันมาอยู่เมืองไทยสนุกสุดขีแล้วมาอยู่เมืองไทย ฉันมาอยู่เมืองไทยสนุกสุดขีแล้วมาอยู่เมืองไทย ฉันมาอยู่นานหลายปีโย่
สวัสดีคร
สวัสดีคัรั
บสวัสดีพวกเราวงไวรัลมิวสิกนะครับผม
บ
นี่ก็เป็นการรวมตัวในรอบ ปีของพวกเราวงไวรัลมิวสิก
ใช่ใช่ปีเหรอครับ
น่าน่าจะปีฮะ
<laughs> พี่ตา
ว่า หลังจาก ปีก่อนแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายไป ทำหน้าที่ของตัวเอง
ใช่ครับผมตื่นเต้นมากเลยครับผมคนเยอะมากเลยผมผม
ครับ ใช่ครับ
ตื่นเต้นที่สุดเลย
ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้ เยอะกว่าปีก่อน
ใช่ครับงานสงกรานต์ปีนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดการยิ่งใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะวันนี้เรามีหลายๆเพลงมาฝากด้วยกันผ่านไปเป็นเพลงเร็วๆเนาะเดี๋ยวเรามีแต่เพลงช้าๆกันก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยจัดกันไปยาวๆกับเพลงสนุกๆนะครับนักร้องวันนี้จัดเต็มสี่คนด้วยกันนะมีใครบ้างแนะนำกันหน่อยเร็ว
สวัสดีครับผมเมฆธีรพัฒน์นะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมตั๊กรัชวิทย์ครับผม
ครับผมมีสองคนครับน้องเฟิร์สและน้องภูมินะครับผมมิราเคิลมิวสิกนะครับจังหวัดมุกดาหารแล้วก็เป็น ทู บี Idol ด้วยสองคนนี้นะครับส่วนพวกเราข้างหลังอ่าแนะนำมาก่อนเอามือกลองพี่ฟิวครับ ครับผมสไปเดอร์แมนครับยูโรครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
อ่าน้องไอซ์ครับมือเบส
สวัสดีครับ
กีตาร์ครับน้องเคครับครับคีย์บอร์ดแล้วคุณเอกครับเดี๋ยว ช่วงนี้อ๋อนี่
ลืมแล้ว
เขาบอกคนคนไม่เยอะอันนี้ก็ แบบแอบแอบอ่ะตอนเดินเข้างานอ่ะบอกเฮ้ยคนไม่เยอะหรอกเดินเข้ามาในงาน ปรากฏว่านางรำนั่งอยู่เต็มเลยทุกคนเอากล้องขึ้นมาถ่ายเนี่ยบึ้มบึ้มบึ้ม
คนไม่เยอะ นะครับ
พี่เวฟครับพี่เวฟของเรานะวันนี้เกิดจากการรวมตัวของหลายๆโรงเรียนแล้วก็หลายๆมหาลัยนะครับซึ่งเป็นคนมุกดาหารหมดนะก็แยกย้ายกันไปแล้วก็มารวมตัวกันเล่นในงานสงกรานต์ครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปสนุกกันต่อครับ
ขอเข้าสู่เพลงช้าสักแป๊บหนึ่งด้วยกันนะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อนะครับผม
บออิน อ้ายกำลังสิเฮ็ดหัวใจลืมเจ้าได้เลยเด้ตั้งแต่โดนเจ้าเฮ็ดหน้าทางเศร้ามา มันก็ผ่านมาโดนแล้วล่ะมันก็ผ่านมาโดนแล้วล่ะแต่มื้อนี้เจ้ากลับมาบอกว่าเจ้า ถือเขาเฮ็ดให้มีน้ำตา พร้อมกับถามว่า กลับมาเป็นคือเก่าอีกได้บ่ เจ้าก็มาสร้างบ่คือพอ แน่นอน เคยเห็นอิหยังไว้ มันก็บอกบอกสิลืมง่ายๆพอตั้งท่าสิลืมเจ้าก็กลับมา ปากตัวเขา
อ่า จะเดินทางการแล้วพี่น้อง เดี๋ยว เดินทางการก่อนครับ เอฟซีสวัสดีครับ บ๊ายบาย